ลูกเป็นนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา เข้าวัดตั้งแต่ปีสองสอง สองห้าสองสอง มาอย่างต่อเนื่องโอ้ดีมากลูกเอ้ย เป็นอาสาสมัครช่วยงานแผนกบุญยสถาน คืองานติดดินบุญยสถานต้องเป็นงานติดดินนี่เดียว ตั้งแต่ปีสามแปดจนถึงปัจจุบัน เปิดบ้านเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมทุกวันพุธ และใช้เป็นศูนย์ถ่ายทอดเสียงโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาทุกวัน จำนวนยี่สิบสาย ในวัยเด็กคุณแม่จะผูกพันกับคุณยายทวดมากเดี๋ยวต้องฟังไปทีละคำนะ เพราะทุกๆคำ สำคัญมากๆทีเดียวแหละ วัยเด็กผูกพันคุณยายทวดมากวงเล็บคุณยายทวดคือ แม่ของคุณยาย แม่ของยายคือ
ยายทวด
ยายทวดถูกต้อง คุณยายทวดบวชเป็นแม่ชีอยู่ที่วัดลำมังคา เป็นแม่ชีนะพอเลิกเรียนคุณแม่ก็จะคอยปรนนิบัติดูแลคุณยายทวด และนอนกับคุณยายทวดทุกคืน ก่อนเสียชีวิต คุณยายทวดไม่ทานอาหารเป็นเวลาประมาณหนึ่งเดือน คุณแม่กลัวว่าคุณยายทวดจะหิว แต่คุณยายทวดบอกว่า ให้ไปนิมนต์พระมาสวด และเลี้ยงพระทุกวัน และจะทำให้คุณยายทวดจะไม่หิว เออวิธีแก้หิวของนั่นคือต้องเลี้ยงพระ ก็ทำอยู่อย่างนี้เป็นเวลาประมาณหนึ่งเดือน คุณยายทวดก็เสียชีวิตโดยหลับไปเลย ในคืนที่คุณยายทวดเสียชีวิต คุณแม่ก็นอนอยู่ด้วย โดยที่ไม่รู้ว่าคุณยายทวดเสียชีวิตตั้งแต่เมื่อไหร่จนกระทั่งถึงเช้าถึงได้รู้ ก็นอนเคียงกันอย่างนั้นแหละ แต่คนนึงหลับแล้วไม่ตื่นแต่คนนี้หลับแล้วตื่น และคนนี้หลับแล้วตื่นไม่รู้ว่าคนนี้หลับไม่ตื่นตาย อ่าเนี่ย พอคุณยายทวดเสีย คุณแม่ก็กลับมาอยู่คุณตาคุณยาย ตามไม่ทันนะ อย่าฟุ้งลืมฟังนะ มาทำหน้าที่จัดสำรับให้คุณตาคุณยายไปวัดทุกวันพระ คุณยายไปเป็นหัวหน้าอุโบสถวัดลำต้อยติ่ง ส่วนคุณตาไปเป็นหัวหน้าอุโบสถวัดลำมังคา
อ๋อ
เป็นหัวหน้าอุโบสถคนละวัดกัน
อ๋อ
เพราะอยากจะเป็นหัวหน้าอยู่วัดเดียวกันไม่ได้ แต่ว่าอยู่บ้านเดียวกันได้
ครับ
สองวัดนี้อยู่ในเขตหนองจอก ทำอยู่อย่างนี้เรื่อยมาเลย
อ๋อ
นี่ใครจะเอาแบบอย่างก็ได้นะ
ครับ
เพราะเดี๋ยวเราจะดูผลของการกระทำอันนี้ อาทีนี้ก็มาถึงคุณยาย เมื่อกี้
คุณยายทวด
คุณยายทวด
คุณตา
คุณตา
คุณยาย
คุณยายอันนี้มาคุณยาย คุณยายเคยเป็นสาวชาววัง ในสมัยรัชกาลที่ห้า ต่อมาชีวิตผกผันต้องออกจากวังมาอยู่กับญาติที่เป็นชาวนา
ครับ
จากวังมาอยู่นา
ครับ
แล้วได้แต่งงานกับคุณตาซึ่งเป็นชาวนา
ครับ
จากดอกฟ้า มาเป็นดอกแก้วให้คุณตา
ครับ
คุณยายได้เป็นคนขยันหมั่นเพียร ใจบุญ รักธรรมะนี่ต้องฟังให้ดีนะ
ครับ
ใจบุญรักธรรมะและรักษาศีลมาตลอด
โอ้
เนี่ยดูเห็นไหมคนสมัยก่อนเนี่ย ของเขารักตัวเองมากๆรักตัวเองกับเห็นกับตัวไม่เหมือนกันนะ รักตัวเองเนี่ย กอบโกยแต่สิ่งดีๆใส่ตัวเนี่ย จนกระทั่งวันหนึ่งซึ่งตรงกับวันวิสาขบูชา คุณแม่ไปวัดราชบพิตรเรื่องวัดทั้งนั้นเลย
ครับ
เมื่อกลับจากวัดราชบพิตรมาถึงบ้านคุณแม่ก็ได้ทราบว่า คุณยาย ถูกงูกัดตายเสียแล้ว
อ๋อ
ในขณะที่กำลังเดินทางกลับจากวัด นี่ถ้าหากว่าเป็นนักบุญที่อินทรีย์อ่อนเนี่ย ก็จะคิดแล้วเนี่ย อะไรเนี่ยไปทำบุญที่วัดมาแล้วกลับมาโดนงูกัดตายบุญทำไมไม่ช่วย อันเดี๋ยวเราจะฟังดูที่บุญจะช่วยหรือไม่ช่วย ถูกงูกัดตายมาเรื่องหนึ่ง แต่บุญจะช่วยยังไงนะอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
เพราะมันเป็นสิ่งที่เราทำเอาไว้เนี่ย ปลูกถั่วมันก็ต้องเป็น
ถั่ว
ปลูกงามก็ต้องเป็น
งา
ปลูกถั่วจะไปเป็นงาได้ไหม
ไม่ได้
ปลูกงาเป็นถั่วได้ไหม
ไม่ได้
นอกจาก
ตาถั่ว
ตาถั่ว <laughs> พอคนตาถั่วมันก็จะเห็นอะไรเรื่อยเปื่อย <laughs> คุณเมื่อคุณยายเสียชีวิตแล้วดูคุณตามั่ง เมื่อคุณยายเสียชีวิตเพราะโดนงูกัดแล้วเนี่ย ดูคุณตานะ ยิ่งปฏิบัติธรรมมากขึ้น
โอ้
ไม่ตีโพยตีพายเลยว่าไอ้บุญไม่เห็นช่วย ยายเลยเนี่ยเพิ่งกลับจากวัดเพราะนั้นฉันไม่เอาละฉันไม่ไม่ไปวัดบ้าง แต่นี่ไม่คุณตาไม่อย่างนั้นเลย ปฏิบัติธรรมมากขึ้น จนมีความรู้สึกว่าไม่อยากมีภาระในการดูแลลูกสาว คืออินทรีย์แก่กล้ามากขึ้น คุณตามีลูกสาวคนเดียวคือคุณแม่ของลูก จึงหาวิธีที่จะแบ่งเบาภาระไปให้คุณพ่อ คือให้คุณแม่แต่งงานกับคุณพ่อ คุณพ่อสุขเครือข่ายก็คือคุณพ่อของลูกนั่นเอง พ่อก็รับภาระมา ดูแลแทนคุณตา ด้วยความรักเนี่ยมันจะเป็นภาระภาระอะไรหรอกเขารักกันนะ ก่อนคุณตาเมื่อก่อนคุณตาเคยเป็นโรคหอบหืดเป็นระยะ นี่ฟังให้ดีนะใครเป็นโรคหอบหืดเราจะเห็นวิธีการรักษา แต่พอได้มาปฏิบัติธรรมมากขึ้นหลายๆปี โรคหอบหืดก็หายไป
โอ้
โดยไม่ต้องกินยา
ครับ
นี่ปฏิบัติธรรมต่อเนื่องเลย พออายุได้เจ็ดสิบห้าปีคุณตาก็ป่วยเป็นโรคชราไม่มีแรง ป่วยอยู่ได้สองเดือน ขณะที่ป่วยคุณตาก็จะสอนธรรมะคุณแม่ตลอดเห็นไหมนี่คนสมัยก่อนเขาในยุคที่เจริญทางจิตใจเนี่ย จะสอนธรรมะคุณแม่ตลอดโดยเอาร่างกายของตัวท่านเองเป็นคำสอน
อ๋อ
เป็นบทเรียนเป็นห้องแลบสอน วันที่จะเสียชีวิต คุณตาเรียกคุณแม่มาแล้วบอกว่า พรุ่งนี้เนี่ย ท่านจะตายแล้วคือพ่อจะตายแล้วนะ ให้คุณแม่เนี่ยไปเอาเงินมา ไปเอาเงินของคุณตาเองเนี่ยที่ฝากไว้กับธนาคารออมสิน
ครับ
ไปซื้อของมาทำสังฆทานเพื่อถวายสังฆทานพระ และให้ซื้อผ้าบังสุกุลมาด้วย โดยกำชับให้คุณแม่ทำทุกอย่างให้เสร็จทันก่อนเพล
อ๋อ
นี่ท่านสั่งดี
ครับ
เห็นไหมไม่มีการสั่งเสียให้ลูกเลย
ครับ
สั่งเรื่องดีๆให้ลูกก่อนตายทั้งสิ้น และให้ซื้อผ้าบังสุกุลมาด้วย คุณแม่ก็ทำตามที่คุณพ่อสั่งสั่งเสร็จก่อนเพล พอมาถึงคุณตาก็กล่าวคำอาราธนาศีลกับพระ กล่าวคำถวายสังฆทาน กรวดน้ำครบทุกอย่างด้วยตัวเอง หลังจากนั้นคุณตาก็ทำสมาธิ
อ๋อ
พอบ่ายสองโมงก็ให้นิมนต์พระมาทำผ้าชักผ้าบังสกุล
อ๋อ
โดยคุณตาผ้าบังสกุลมาพาดบนตัวท่าน
ครับ
พร้อมกับกล่าวคำถวายผ้าบังสกุล
อ๋อ
ผ้าที่พาดกับพระ แล้วก็กรวดน้ำด้วยตัวท่านเอง เมื่อพระกลับไปแล้วดูวิธีการการเดินทางไปสู่ปรโลกของท่านนะ
ครับ
เมื่อพระกลับไปแล้ว คุณตาก็ทำสมาธิต่อ จนกระทั่งบ่ายสี่โมงเย็น จึงบอกลาลูก
อ๋อ
ๆโดยที่มีสติสัมปชัญญะดีทุกอย่าง
ครับ
บอกลาลูกๆเลย แล้วก็ก่อนเสียชีวิตแล้วก็ได้สั่งไว้ว่า ให้ไปสร้างโบสถ์ที่วัดลำมังคา ให้ด้วย
ครับ
ที่ท่านไปเป็นหัวหน้าอุโบสถ แล้วก็ลา แล้วหลังจากนั้นท่านก็เข้าสมาธิจากไปเลย
โอ้
อย่างนี้ดีไหมเนี่ย
ดีครับ
นี่ถ้าเข้าถึงพระธรรมกาย ไม่ต้องแรงกันแล้วนี่
ครับ
ยิ่งกันนี้อีก ต่อมาคุณแม่ก็ได้สร้างโบสถ์ให้คุณตาโดยวางรากฐานแล้วก็สร้างต่อจนเสร็จ ทีนี้มาถึงคุณแม่มัน ทวด ยายตา แม่ละอันนี้ แต่คุณแม่ยังอยู่นะ ป่วยเป็นเส้นโลหิตโป่งที่ศูนย์รวมประสาทสี่จุดโดยมีเส้นเล็กๆแตกไปแล้วหนึ่งเส้น แล้วก็เส้นโลหิตแตกอีกอีกครั้งที่สองไตเป็นพิษอีก ต่างพศกันนะคุณแม่ต้องผ่าตัดไตไปหนึ่งข้าง พอปีสี่ห้าหลังจากที่ได้มาร่วมบุญตอกเสาเข็มมหาวิหารคุณยาย ได้ประมาณหนึ่งเดือน คุณแม่เส้นโลหิตแตกอีกเป็นครั้งที่สาม ขณะที่พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพระอาจารย์สมนึกพระอาจารย์ศักดิ์ชัยและน้องๆเจ้าหน้าที่ภาคแปด ได้ผลัดกันมาเยี่ยมและบอกคุณแม่ว่าให้โยมป้าหายเร็วๆนะ จะได้มาทันร่วมงานกฐินบุญนี้เป็นบุญใหญ่ที่พลาดไม่ได้ ในใจคุณแม่นึกถึงแต่บุญกฐินแล้วคุณแม่ก็หาย
โอ้สาธุ
กฐินสี่ห้ายังขนาดนี้
ครับ
แล้วกฐินสี่หกล่ะ
ไม่ต้องแลกกันละนี้
เออ นี่ สำหรับคำถาม ทำไมคุณยายทวดจึงไม่ทานอาหารเป็นเวลาหนึ่งเดือนก่อนเสียชีวิต แต่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ ไม่ทานอะไรเลยนะหนึ่งเดือน คุณแม่มีความผูกพันอะไรกับคุณยายทวดจึงต้องนอนอยู่ร่วมกับร่างของคุณยายทวด จนถึงเช้าโดยที่ไม่รู้ว่าคุณยายทวดเสียชีวิตตั้งแต่เมื่อไหร่ ทำไมชีวิตของคุณยายจึงผกผันจากสาวชาววังมาเป็นสาวชาวนา
ครับ
แล้วตั้งแต่งานกับหนุ่มชาวนา
ครับ
เพราะวิบากกรรมอะไรคุณยายจึงถูกงูกัดตาย แล้วทำไมคุณแม่ถึงไม่ได้อยู่ดูใจคุณยายขณะที่คุณยายเสียชีวิต คุณตามีวิบากกรรมอะไรจึงทำให้เป็นโรคหอบหืดและเพราะเหตุใดก่อนเสียชีวิตจึงไม่มีอาการโรคหอบหืดเลย คุณยายทวดคุณตาคุณยายของลูกขณะนี้อยู่ภพภูมิไหน บุญที่ท่านทำมาส่งผลกับท่านอย่างไร และบุญที่ลูกหลานทำให้ท่านได้รับหรือไม่ ทำไมคุณแม่ต้องตัดไตออกหนึ่งข้าง ทำไมคุณแม่ถึงต้องเส้นโลหิตแตกถึงสามครั้ง คุณหมอยังบอกอยู่คุณแม่ยังมีเส้นโลหิตโป่งอีกสองจุดที่พร้อมจะแตกได้อีก อยากทราบว่ามีปัญหาอีกหรือไม่คะ คุณแม่ต้องทำบุญอะไรถึงจะทำให้เส้นโลหิตไม่แตก โอ้ อ่ะมาฟังนี่ฝันในฝันนะ
ครับ
คือหลับแล้วก็ฝันไปเนี่ย เป็นตุเป็นตะฝัน คุณยายทวดก่อนตาย ที่ท่านไม่หิวเพราะ อ่ะ ไหนลองหัดฝันไปสิ
ปิติในธรรม ปิติในบุญที่ได้ทำ
ถูกต้องจ้ะ
อ๋อ
เก่งจังเลย ไอ้ลูกใครวะ
โรคพยาธิครับ
<laughs> ที่ท่านไม่หิวเพราะ ใจท่านมีปิติ ชุ่มฉ่ำมาก คิดถึงแต่เรื่องธรรมะ กับเรื่องบุญ ไม่ได้เป็นโรคหรือมีกรรมอะไรเลยที่ไม่ที่ ที่ไม่ได้รับประทานอาหารนั้น ท่านมีปิติ เราคงเคยฟังเรื่องราว ในพระไตรปิฎก ที่ว่าอยู่ได้ดีธรรมปิติถึงเจ็ดวันไม่ได้รับประทานอาหาร
ครับ
ที่เวลาระลึกนึกถึงพระรัตนตรัยหรือฟังธรรมจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ครับ
ได้เจ็ดวันแต่นี่หนึ่งเดือน
ครับ
นี่หนึ่งเดือนเนี่ย ท่านคิดถึงแต่เรื่องธรรมะกับเรื่องบุญไม่ได้เป็นโรคหรือมีกรรมอะไรเลย
ครับ
ที่ท่านตายเพราะหมดอายุไข
อ๋อ
ตายแล้วไปอยู่ชั้นปรนิมมิตวสวดี
โอ้ สาธุ
สวรรค์ชั้นที่หก
โอ้
เห็นไหม นี่ผ่านมานี่เพิ่งเป็น รายแรกเลยคุณยายทวดท่านเนี่ย ไปเป็นเทพธิดา เพราะ ทำทานด้วยจิตที่เลื่อมใสและมีปิติมาก
ครับ
ในพระรัตนตรัยและในทานุกุศล
ครับ
รวมทั้งท่านรักษาศีลแปดในช่วงท้ายของชีวิต
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าใครทำบุญนี่นะ ได้จิตที่ เลื่อมใสและมีปิติมากๆปลื้มมากๆเลยเดียว ปลื้มทั้งในธรรมปลื้มทั้งในทาน และก็เลื่อมใสในพระรัตนตรัยมากๆเนี่ยและรักษาศีลแปดในช่วงสุดท้ายของชีวิต จึงไปอยู่ชั้นปรนิมิตวสวัสดีชั้นที่หก มีวิมานเป็นทองแก้ว
โอ้
ทองแก้วนะทองที่ใสเหมือน เหมือนเพชร เหมือนทองเพชรอย่างนั้นนะ
ครับ
ประดับด้วยรัตนชาติสวยงามมาก เราจะได้ยินคำว่าวิมานทองเนี่ยบ่อยแต่ทองเนี่ยมันมี มีหลายระดับนะ
ครับ
แต่เด็กของท่านเนี่ยเป็นทองแก้ว เวลาตายก็จะมีราชรถทองแก้วและบริวารมากมายทีเดียวมารับท่าน คือถ้าสั่งสมบุญมากเห็นไหมจ๊ะ ว่าชาวสวรรค์เนี่ยอยากได้เอาไปเป็นพวกเอาไปเป็นสหาย คุณแม่ ท่านธาตุตรงกันกับคุณยายทวด ที่ท่านไปนอนอยู่ข้างๆและ
ครับ
จนกระทั่งคุณยายทวดตาย ปกติคนแก่นี่ไม่ค่อยมีใครอยากเข้าใกล้หรอกนะ เพราะว่าเห็นเป็นคนแก่นะ ส่วนมากเขาอยากจะเข้าใกล้คนไม่แก่ แต่คนแก่บางคนนี่ใครก็อยากเข้าใกล้
ครับ
อยากไปลูบเนื้อลูบตัวแต่ต้องแก่แบบคุณยายทวดนี่
ครับ
เพราะท่านแก่บุญแก่บารมีใจท่านเย็นใจดีเพราะมีธรรมะ ใครอยู่ใกล้ท่านจะเย็นกายเย็นใจ
ครับ
แล้วก็จะรักท่าน เพราะที่คุณแม่เนี่ยไปอยู่กับท่านเพราะว่า ด้วยบารมีธรรมของคุณยายทวด
ครับ
ทั้งศีลทั้งธรรมทานศีลภาวนาท่านครบถ้วนใจท่านเย็น เวลาเข้าไปนั่งใกล้ท่านเหมือนนั่งอยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่ๆมีร่มเงาดกใจก็สบายสบายอย่างนั้นน่ะ ทีนี้ก็มาคุณยายละที่ถูกงูกัดตาย คุณยายในอดีต ก็เคยเกิดเป็นสาวชาววังมาก่อน
อ๋อ
แล้วก็มีเรื่องไม่ถูกใจกับสาวชาววังคนหนึ่ง จนมีปากมีเสียงกัน คุณยายในชาตินั้น เลยหาเรื่องแกล้งใส่ความ
ครับ
ให้สาวชาววังท่านนั้น เสื่อมเสียและถูกไล่ออกจากวังไป
อ๋อ
วิบากกรรมนี้ได้ตามมาทันในชาตินี้
ครับ
ทำให้ท่านต้องผกผันชีวิตออกมาจากวัง
ครับ
เพราะวิบากกรรมนี่แหละ ทำเอาไว้ในอดีตมันติดมากับตัว และงูตัวที่กัดก็คือคู่แค้น
โอ้
ในอดีตชาติที่ตนเคยแกล้งไว้เนี่ย มีวิบากกรรม ทำให้มาเกิดเป็นงู
โอ้
คือเป็นงูมานานแล้วนะแต่ถ้าเมื่อไหร่ กรรมนั้นน่ะวิบากกรรมนั้นพัดผันให้มาเจอกันเข้า เจอกันเข้าก็ กรรมที่เคยทำร่วมกันก็ทำให้งูนั้นน่ะ เกิดอารมณ์อยากกัดขึ้นมาน่ะ
ครับ
ไม่ใช่งูเกิดอารมณ์ง่ายๆมันต้องมีวิบาก เลยกัดจนตายเนี่ยเพราะเป็นงูพิษ ก็คือคู่กรรมกันนั่นแหละ
ครับ
แต่มาทันกันชาตินี้ถ้าชาติไหนไม่ทันก็แล้วไป
ครับ
แล้วที่มาเกิดเป็นงูก็เป็นวิบากกรรมของตัวเอง
ครับ
ที่ทำอะไรบางอย่างเอาไว้
ครับ
ซึ่งก็ไม่ได้ฝันได้ฝัน ตามไป
ครับ
นะจ๊ะเอาว่านี่เขามาเจอกันแล้วก็มาโดนคู่กรรมกันเนี่ย
ครับ
ตายแล้วไปเป็นเทพธิดา เพราะอย่าลืมว่าท่านเป็นหัวหน้าอุโบสถ
ครับ
ที่วัดหนึ่ง ไปเป็นเทพธิดามีวิมานเป็นทองอยู่ชั้นดาวดึงส์เฟสสอง
ครับ
เหมือนหลับแล้วตื่นขึ้นกลางวิมานคือพอถูกงูกัดตายไปเนี่ยท่านก็หลับไป
อ๋อ
วูบไปเนี่ย
ครับ
แล้วก็เกิดเป็นเทพธิดาอยู่ที่กลางวิมานเลย ด้วยบุญที่ทำทานรักษาอุโบสถศีลอย่างสม่ำเสมอ
ครับ
และทำภาวนาด้วย
อ๋อ
เห็นไหม
ครับ
แต่วิบากกรรมก็ส่วนวิบากกรรมบุญส่วนบุญ บุญช่วยหรือเปล่าเนี่ย
ช่วยครับ
บุญช่วยให้ไปสู่สุคติภพ
ครับ
แต่ว่าวิบากกรรมที่ไปทำเขาไว้เนี่ย มันก็ต้องใช้เขา
ครับ
มันเป็นผังสำเร็จติดมา คุณตา ที่เป็นโรคหอบหืดเพราะกรรมทั้งอดีตและปัจจุบัน ที่ใช้แรงงานสัตว์จนมันเหนื่อยมาก
ครับ
ใช้วัวใช้ควาย เหน็ดเหนื่อยในสังคมเกษตรกร
ครับ
และมาพ้นวิบากกรรมโรคหอบหืดเพราะการปฏิบัติธรรมจ้า บุญปัจจุบันเนี่ย
ครับ
มีมาก ทีนี้ดูซิว่า ปฏิบัติธรรมถึงขั้นไหนเนี่ย
อ๋อ
จึงพ้นจากวิบากกรรมที่เป็นโรคหอบหืด
ครับ
ก่อนตายเนี่ยท่านมีสติดีมากทีเดียว เพราะการปฏิบัติธรรมของท่าน
ครับ
อย่างสม่ำเสมอ จนกระทั่งท่านรู้วันตายเวลาตาย
ครับ
และตายอย่างมีสติ สั่งสมบุญก่อน อบรมลูกหลาน
ครับ
แล้วก็ เข้าสมาธิไป
ครับ
ก่อนตายมีสติมากเพราะท่านได้ฌานอย่างอ่อนๆใจท่านสว่างแต่ยังไม่ถึงดวงคือสว่าง
โอ้
กว้างๆแต่ว่าเป็นความสว่างที่มั่นคง
ครับ
ความสว่าง คือหลับตาแล้วไม่มืด
ครับ
มันสว่างตลอดตลอดเวลาเลย จึงไปเกิดเป็น พรหมปาริสัชชา
โอ้
ยายทวดไปสวรรค์ชั้นหก
ครับ
คุณตามาเป็นพรหมปาริสัชชา
โอ้
เพราะได้ปฐมฌานอย่างอ่อนๆเป็นพรหมชั้นต้น
โอ้ ครับ
ๆรู้วันตายได้เพราะความสว่างของใจ แต่ท่านก็ไม่เคยบอกใครว่าท่าน ได้ความสว่างนี้
ครับ
ใจละเอียดถึงขนาดนี้นะ ท่านมีความสุขมาก เวลาไปเนี่ยท่านก็รู้วันตาย รู้เวลาตาย ไปอย่างมีสติ มีความสุขตั้งแต่ถอดออกไปเลยเนี่ย
โอ้
ถอดออกไป
ครับ
ออกไปก่อนที่จะถูกถอด
ครับ โอ้
ด้วยความสว่างทางใจ
โอ้
ท่านมีวิมานเป็นแก้ว สวยกว่าของคุณยายทวด
ครับ
คือเป็นเพชรทั้งหลังที่สวยงามมากๆแล้วก็ตั้งความปรารถนาในชาติต่อไปให้หมดกิเลส
โอ้
ท่านตั้งความปรารถนาไว้ ก่อนที่ท่านจะละโลก
ครับ
ขอให้หมดกิเลสในภพต่อๆไป ทุกท่านน่ะ คุณตาคุณยายคุณยายทวดได้รับบุญทุกบุญที่อุทิศไปให้
ครับ
แล้วก็ทำให้สภาพของท่านดีขึ้นมากกว่าเดิมอีกจ้ะ
ครับ
ที่คุณแม่เส้นโลหิตแตกเพราะวิบากกรรมในอดีตชาติ ท่านเกิดเป็นชาวบ้านได้ฆ่าสัตว์ทำอาหารเป็นอาจินกรรม
ครับ
ที่เป็นโรคไตและถูกตัดออกไปหนึ่งข้างแล้วเนี่ย เพราะกรรมในอดีต ท่านเคยเกิดในตระกูลที่มีฐานะ
ครับ
ได้มีน้องชาย คนหนึ่ง ซึ่งมีภรรยาและลูกเล็กๆหนึ่งคน ต่อมาน้องชายและภรรยาของน้องชายตาย ท่านก็เลยยึดสมบัติของน้องชายมาทั้งหมดเลย
โอ้
และแบ่งให้ลูกของน้องชายไปนิดหน่อย
ครับ
พอให้อยู่ได้ ทั้งๆที่สมบัติทั้งหมดนั้นนะควรจะตกเป็นของหลานนะ
อ๋อ
แต่ท่านฮุบเอามาหมดเลย
โอ้
ก็เลยทำให้ท่าน มีวิบากกรรม เกี่ยวกับเรื่องไต
ครับ
คุณแม่ก็ต้องทำทุกบุญ แล้วก็อุทิศไปให้คนหรือสัตว์ ที่เราเคยไปเบียดเบียนชีวิตหรือทรัพย์สินเข้ามาเนี่ย คือทำเสร็จแล้วก็อุทิศไปให้
ครับ
หนักก็จะเป็นเบา เบาก็จะหาย ตายก็ไปดี
ครับ
ดีที่สุดก็คือต้องปฏิบัติธรรม ให้ได้เข้าถึงพระธรรมกาย